โอ้ไปถามมึงนี่นี่ก็ฮู้จักโลดนี่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
เจ้าไปที่เตียง
กับข้าวมาแล้ว กับข้าวมาแล้ว กับข้าวมาแล้วค่ะ นี่นะคะ
ดามีป่นบ่
กับข้าวมาค่ะ กับข้าวมาค่ะ
มีป่นบ่ น้ำพริกป่น ป่นปลานะแม่ น้ำพริกอิหยัง
กับข้าวมาแล้วค่ะ
ป่นปลา น้ำพริก ที่กินกับผัก
นี่นะคะ
มีหยัง
กับข้าวมาแล้วค่ะ
มีแกงอิหยังแน่ มีแกงหยังแน่ อ่านมา
มีแต่ก้อย มีแต่ก้อย
บ่
แม่ไงไฟมาแล้วนะ
ส้มผักมีบ่
มาเปิดไปบ้าง
ส้มผัก ส้มผักมีบ่
ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว
ผักดงผักดอง
ส้มปลา
บ่
ที่บ่มาจากของเรา
โซลาร์เซลล์
โอ้ โซลาร์เซลล์เนาะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ไฟดับ ไฟดับ ไฟดับ
มาเฮ็ดเด็กของบ่มีไฟเนาะ
วาสนา ตอนนี้มันก็เมื่อเราสิซื้อโซลาร์เซลล์อะไรจะแพง
บ่แม่น สั่งซื้อ
ไฟดับ ไฟดับ ไฟดับ
พันก็ได้ พันนี้ก็ใช้ดี
เป็นหยังมันเฮ็ดหยังขาย
เอาโซลาร์เซลล์ไง
ให้ซื้อในร้านในเจอให้มันมาตรฐานนะเจ้าเว้ย อยู่ๆ จะไปซื้อมานั่งสองนั่งสองแบบว่า
มันสิซ่อมเฮ็ดหยัง ของข่อยปิดไว้จน 2 ปีแล้ว ยังเปิดเองปิดเอง ยามค่ำมามันก็เปิด
มันเฮ็ดจังได๋จังได๋
เอาลูกเขยมันเด้
อ๋อ ลูกเขยก็ว่า
โอ้ยเนาะ คน
ว่าของน้องชาย มันก็จึงเอาเวลาเสียมันนั่งจ่อม
ขอบคุณเช่นกันค่ะ บรรยากาศนะคะ ไฟดับค่ะ นึกว่าไฟจะมาแล้วก็ยังไม่มานะคะ
ดับเนี่ยมันมาเองมันบ่
กับพี่เขียวก็คิดว่าคนนอนนี่มันสิเฮ็ดได้บ่
เออ ก็คือว่าคนนั้น
ป้อนก็ยังได้ป้อน
ก็บ่ว่า
เขาก็
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
แล้วอีหยังก็เขาชุดเท่าไหร่
องค์ปู่นะคะ องค์ปู่
แล้วแต่จะเอาถูก
สวย สวย
สวย ไม่ได้
เดี๋ยวมัน
จ้า
เจ้านั้นเมือเดิกๆ บ่ให้ลูกเขยนอนซะก่อนบ่
เป็นหยัง
บ่แล้วเจ้าเมือไหน ลูกเขยนอนซะก่อนจังเมือบ่
เออ
โอ้ แสดงว่าคันสิเมือตอนหัวค่ำบ่ย้านเขาเห็น
แม่น
เออ ดีแล้ว คือถือ
จ้า
มันต้องเอาใจทั้งสองฝ่าย
จ้า
ทั้งลูกพร้อมทั้งพ่อนำ
จ้า
คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอก ไฟดับค่ะ มืดตึ๊บ ยุงก็มา ไฟก็ดับ คลิปนี้ไม่รู้จะเป็น
ต้องมาปิดอีตอนมื้อเฮ็ดเล็บนี่แหล้ว
อย่างไรเนาะค่ะ คลิปนี้นะคะ รอค่ะ อยู่ระหว่างรอลุงป้านะคะ ตอนนี้ก็ยัง
ไปปิดแต่ประตูคนเป็นจั่งใดอยู่บ่
ไฟดับ
เปิดไฟไปคนหนึ่งเอาเหี้ยเจ้าคือมีไฟ
โซลาร์เซลล์ของ
ข้างในมีปะ
บ่อยากใช้ไฟฉาย ประตูก็แง้มเอาแบบ
มาเด้อมาเด้ออ้าวยูทูบเบอร์
แมวเครื่องตัวแมวอะ
ฮะยุ่งสิบ่เข้าบ่
ก็นั่นแหละทั้งสิปิดมันก็บ่มีช่องหายใจเลย
ยูทูบเบอร์รอนะคะ
เขา บ่ได้ติด มันบ่ได้ติดหน้าต่างเลย
เห็นไหมคะนี่ไฟดับอยู่ในระหว่างรอลุงรอป้าเนาะก็เลย
ร้อนแล้วก็เตาอบ เปิดก็บ่ได้
ที่ปั้นอากาศออก
เต็มหน้าบ้านเลยนะคะ
เออมันต้องปั่นอากาศไงแต่ที่นี่ไฟบ่มีปั่นบ่ได้
ทำอะไรเนาะค่ะ
เลยต้องให้มันเอาหน้าต่างไปใส่อันหนึ่ง มันสิ
มืด
เฮ็ดยากอยู่ก็ต้องสั่ง
กึ๊บ ไฟไม่มีนะคะตอนนี้
มันคือเตาอบเนาะ ตอนแรกเอ้ยคิดว่าสิปิดเสียงบ่ให้มันมีเสียง
เดินไปเดินมานะคะ
เอาไปมามันต้องเฮ็ดหน้าต่าง พอเวลาไฟดับเอ้ยเพิ่งมารู้สังเกตตอนไฟดับแล้วมันอบ อย่างน้อยมีหน้าต่างมันได้เปิดอ้าหน่อย
ดำปื๊ดปื๊ดเนาะ
อืม
เอาละท่าลุงเอาละเมื่อก่อน
เดี๋ยวแต่เท่าแล้วเท่าละเมอตัวเลอ
เอาท่าลุงมาก่อน
ยายดาโซลาร์เซลล์มันเป็นจั่งใดเป็นแบบว่ายามไฟดับนี่บ่มาแบบนี้บ่
มาทุกวันค่ะ
นี่บ่มาแบบที่เขามาน่ะ
มาทุกวัน
เออ
แต่ว่าของพี่เสือมันไม่มีแดด
คือต้องเอามาแพไว้ข้างนอกนี่แหล้ว
เออต้องเอามาแผ่สายยาว
เออต้องให้มันมาตั้ง
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ๆเพราะว่ามันไม่มีแดดมันมีแดด
เออต้องมาแพเฮ็ดเหล็กไอ้หยังก็หม้องกังหันน่ะแหมเออคิดว่าจะต้องเอาเหล็ก
เออเดี๋ยว
ให้มันเป็นบอกมันว่า
กินข้าวซะก่อนยังเมื่อ
ถ้ามันสิเฮ็ดน่ะ เออสิเฮ็ดกังหันพอดีเหล็กอันนั้นแหละ
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณฮะ
แล้วก็ไปเฮ็ดเป็นแผ่นไว้ทางเทิงแหมดา
เออ
ว่าไฟจะมาก็ยังไม่มานะคะ
พอดีแหละสิได้ตั้งกังหันน่ะ
มาเด้อค่ะมาดูไฟ
ก็จะเอื้อสิได้ท่าได้บอกว่า
มืดๆแบบนี้นะคะ
ให้เอื้อยกลับมาน่ะแล้วมัน
รอลุงป้ากลับมาแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ตอนไหนตอนนี้
อิหยังก็บอกว่าจังหวะเอื้อยสิเฮ็ดกังหันลงพอดี ใช้วิธีให้มัน
ไลฟ์ก็ไม่ได้นะคะไฟดับ บรรยากาศยามเย็นนะคะเย็นเย็นองค์ปู่ก็มืดมืด
ไปซื้อมาคือแม่คำใส 1,000
มืดมืดนะคะนี่ค่ะ
เออ
องค์ปู่
เอื้อย ใหญ่บ่
มืดมากเลย
เป็นมีเหล็กขามันนำ ขาตั้ง ก็ซื้อกับแม่
มีการประยุกต์
ยายดาเนาะ มันคิดแพงบ่1,000เออก็บ่เคยซื้อ
จุดเทียน
ส่วนบ้านมาต้อยนะฮะ
ขาของ
นะฮะก็มีไฟฉุกเฉินนะ FC ก็คือแผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนหัวร้านเลยนะครับ ก็สามารถสว่าง
ว่าน่าจะไปย้ายมาอีกเสาหนึ่งมาไว้ข้างหน้าแล้วเลย
ข้างหลังไม่ค่อยได้ใช้เนาะ
คือเห็นว่าลุงเดินทางมาคือบ่ฮอด
มืดจนไม่เห็นอะไรเลย
มันก็มืดแล้วเนาะ ก็มันดับ
มันเป็นโหมด 20 นะ ถ้าเป็น
แล้วเขาไปซื้อของ
ธรรมดามองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
ไม่เห็นจริงๆ
บ้านเป็นอยู่ไกลที่ยังบ่ ฉันคิดว่าบริเวณสกลมันก็ต้องอยู่ใกล้ๆ สกล
ว่าเราลืมจ่ายค่าไฟอะค่ะ
ไม่ดอก แต่มันดับ วันนี้มันดับ
มันเป็นของไผล่ะแถบ
ฝนตกมันก็ต้องดับ
มันเป็นของหลวงบ่ล่ะ
เสียงเพลงไผ
นี่นะ ส่วนดูร้านมาต่อยก็มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนบ้านนี้ล่ะ
บ้านนี้ไม่มีอะไร
มีวิธีการ
มีโทรศัพท์อย่างเดียว
แฟลช ใช้แฟลชจากโทรศัพท์นะ FC ในการใช้เป็นส่องสว่าง เพื่อนำทางชีวิตนะ
สีแดงออกมาแล้วอย่ามาถ่ายแล้วนะ เลือดออกมาแล้ว
นี่คือการทำเล็บบอก แล้วก็ใช้ระบบไฟแบบ
ยาแดง
ค่ะ ใช้ระบบไฟ
แบบพลังงานมือถือ
อุตส่าห์
ค่ะ
นะครับ
ว่าจะคิดมื้อนี้ดันมาไฟดับ
นะ พี่หนูนาก็กำลัง
ครับก็มืดมืด
ที่ตลาดน้อยมาเบิ่งข่อยแน่ ข่อยเฮ็ดหยังอยู่นี่
ส่วนป้าดาล่ะ ป้าดาไม่มีไฟสำรองกับเขาบอก
ไม่มีไฟสำรองเลยค่ะ
โอ้โห ป้าดาทำอะไร
ใครจะมีเนาะ นี่ค่ะ ด้าบ้านลุงก็
โอ้ย ข่อยก็ง่วงๆ
มืดมืด
มันม่วงข่อยสิทอดใส่
ขอบคุณเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ